มีกระติกน้ำร้อนมีทีวีเขาไปเอาเงินพ่อมึงมาซื้อเหรอคำว่าคนจนที่บ้านมันไม่ต้องมีอะไรเลยหรือไงมึงเห็นคนจนมีทีวีสักเครื่องมึงคันหรือไง แต่ถ้าพวกมันชนะจะเป็นชัยชนะของไอ้พวกไดโนเสาร์ที่อยากจะฉุดล้างถั่วความเจริญของประเทศเนี้เอาไว้ถึงขั้นสมคบคิดรวมตัวกันลืมกำพืชตัวเองเพื่อสู้กับก้าไกลพักเดียว ดูความตกต่ําของฝ่ายศักดิ์นะดีครับว่าวันนี้มันตกต่ําถึงขนาดไหนแล้วตงโอกาสสวัสดิการทุนหน้าเศรษฐกิจกลับมาสร้าง สวัสดีครับสวัสดีครับแมส่งเสียงดังๆกันแบบนี้อีกเวทีหนึ่งเขาน้อยใจแย่เลยนี่แหละครับมีอีกจากเวทีนึ่งเนี่ยนะฮะเขาแอบท่งลายมาบอกว่าเดี๋ยวเสร็จสิ้นภารกิจตรงนั้นเดี๋ยวจะแวบมาเวทีนี้เหมือนกัน ก็ส่งสัญญาณถึงประชาชนนะครับที่นั่งเหงาๆนะครับถ้าอยากฟังปราศัยมันๆอยากฟังความในใจของผู้สมัครและที่สำคัญที่สุดเดี๋ยวจะเจอกับเลขาธิการพักของพวกเราชัยธวัฒน์ตุลาธนและก็หัวหน้าพักของพวกเรานะฮะพิธาลิมเจริญรัตวันนี้ หลายคนบอกวิโรธมาปราศัยหน่อยผมกับบอกว่าวันนี้ทำไมฮะอ๋อเสียงดังเกินไปอะฮะอ๋อผมอยากจะบอกว่าดูซิอยู่ดีขึ้นมาจับนี่นะฮะแม่ผมก็เกือบจะสอกกลับแล้วครับ นี่ถ้าเกิดไม่เห็นใส่เสื้อสีส้มนะฮะแม่นะฮะคราวนี้ผมก็บอกว่าหลายคนบอกวิโรจน์มาปราศัยหน่อยผมบอกว่าวันนี้เรามาพูดคุยกันแบบสบายสบายอีกมุมหนึ่งดีกว่าผมว่าหลายท่านอยากจะรู้เรื่องราวทางการเมืองหลังจากเลือกตั้งว่าสภาพทางการเมืองตอนนี้มันเป็นยังไงแต่เดิม เราจะรู้จักว่าฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้านแต่เชื่อไหมครับว่าตอนนี้ไม่มีอีกแล้วที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยกับฝ่ายเผด็จการผมก็งงกันอยู่ช่วงหนึ่งไปไปมามาตอนนี้ก้าวไกลกับพักร่วมฝ่ายค้านที่ยังยึดมั่นในอุดมการของพวกเราก็รวมกันทำงานในระบบเศรษฐกิจ ต้องการแก้ปัญหาความเหลื่อมลำ้ำต้องการพักการเมืองที่มองประชาชนเป็นเจ้าของพักการเมืองสอสอของพักจะทำอะไรสักทีมันต้องเงี่ยหูฟังหัวใจของประชาชนกับพักการเมืองอีกกลุ่มหนึ่งที่แต่เดิมเขาเรียกว่าฝ่ายประชาธิปไตยแต่ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะ อ่าโอเคนะครับอ่าน่าจะได้ยินชัดเจนนะครับคราวนี้ฮะพักการเมืองฝ่ายนั้นก็กลายเป็นว่ามองการเลือกตั้งเป็นแค่พิธีแล้วยังฮะมองว่าสัญญาใดๆที่ให้ไว้กับประชาชนก็เป็นเพียงการรณรงค์หรือเทคนิคในการหาเสียงเท่านั้นและเดี๋ยววันที่11.12 ผมเชื่อได้เลยว่าถ้าประชาชนทั้งประเทศทั้งที่แกลงและเขาะเมาได้เห็นคำถแถลงการของนายกรัฐมนตรีเราจะตั้งคำถามว่าทำไมความทะเยอทะยานและความกล้าหาญที่จะรับปากประชาชนวันนี้ทำไมตกต่ำเหลือเพียงแค่ความขี้ขาดหวาดกลัว นี่คือสิ่งที่ผมว่าเรากำลังจะสู้กันนับจากนี้การเลือกตั้งที่แกลงและเขาเฉาแต่เดิมผมเคยคิดว่าเป็นการเลือกตั้งซ่อมในพื้นที่นี้แต่ปรากฏว่าเมื่อเส้นขีดแบบใหม่มันเกิดขึ้นระหว่างการเมืองที่สู้เพื่อในทุนมองการเลือกตั้งเป็นเพียงพิธีกรรมมองประชาชน เป็นเพียงแค่เครื่องมือกากบาทและมองว่าพักการเมืองเป็นเจ้าของประชาชนกับการเมืองแบบใหม่ที่พักการเมืองพยายามขุดเอาหัวใจของประชาชนมาผลิตเป็นนโยบายพร้อมสู้กับความเหลื่อมล้ำต้องการให้สังคมนี้มีความเสมอภาคเท่าเทียมกันและเชื่อว่าประชาชนตัางหากที่เป็นเจ้าของพักการเมืองที่ต้องเดินหน้าไปด้วยกันมันสู้ระหว่างสองข่ายนี้ เชื่อไหมครับว่าสมรลภูมิที่แกลงและเขาชาวเมาถูกเปลี่ยนทันทีมีพักการเมืองอยู่แค่สองสามพักแต่สองพักหลักๆก,ก็แล้วกันในการชิงชัยครั้งน,นี้เบอร์อื่นเราไม่พูดเบอร์อื่นเราไม่พูดเราพูดของเบอร์เราคือเบอร์หนึ่งโยนะครับพงศกรสอนเพชรนรินปบมือให้เบอร์หนึ่งหน่อย <S <S> <S ของเรานี่สู้กันแบบพักเดียวจริงๆ สู้กันแบบพักเดียวจริงๆพร้อมกับประชาชนที่เป็นเจ้าของพักที่พร้อมเดินคู่ไปกับเรากับอีกฝากฝ่ายหนึ่งผมว่าชาวแกลนชาวเขาฉเมารู้ดีแม้ว่าเขาจะสวมเสื้ออะไรแต่เบื้องหลังนี่ลุมกันตีก้าวไกลมีผู้สมัครจากหลายฝักหลายฝ่ายมาผสมพันธ์กัน ถูกไม่ถูกตอนนี้ในสภาไม่ใช่สิบ้านเมืองนี้ดีกว่าเหลือเพียงก้าวไกลกับฝ่ายค้านที่เป็นพักยุคใหม่และประชาชนอยู่ยกลุ่มหนึ่งสู้กับไอ้กลุ่มคนที่มองว่าประชาชนเป็นแค่เครื่องมือในการกากบาดแล้วให้พวกมันไปสวา,ามงบประมาณวันนี้สมรภูมิแกร่งและเขาชมเาได้เปลี่ยนไปแล้ว ถ้าก้าวไกลชนะมันคือชัยชนะของประชาชนทั้งประเทศแต่ถ้าพวกมันชนะจะเป็นชัยชนะของไอ้พวกไดโนเสาร์ที่อยากจะฉุดล้างถั่วความเจริญของประเทศนี้เอาไว้ถึงขั้นสมคบคิด รวมตัวกันลืมกําพืชตัวเองเพื่อสู้กับก้าวไกลพักเดียวดูความตกต่ำของฝ่ายสักดีนาดิครับว่าวันนี้มันตกต่ำถึงก็าดาไหนแล้วดังนั้นช่วยเป็นแรงใจแรงกายของประชาชนทั้งประเทศทีครับชาวแกลงชาวเขาชะเมา การกระบาดคราวนี้ไม่ใช่กาเพื่อตัวเองไม่ใช่กาเพื่อชาวแกลงไม่ใช่กาเพื่อชาวเขาเฉาแต่ชาวแกลงชาวเขาเฉากำลังกาให้กับประชาชนทั่วประเทศมันเป็นศึกสำคัญมันเป็นศึกสำคัญระหว,ว่างฝ่ายประชาชนกับไอ้พวกศักดินาอนุรักษนิยม ผมตั้งคำถามสุดท้ายการลงพื้นที่หาเสียงของผมมีเรื่องที่น่าเศร้าใจอยู่เรื่องหนึ่งผมเจอบ้านคุณยายกับคุณตาพร้อมหลานๆอยู่บ้านหนึ่งคุณตาติดเตียงผมถามว่าบ้านค่าไฟเท่าไหร่เขาบอกว่าคุณยายตอบผมว่า 800พ่อหนุ่มเงิน800ทุกคนไม่เท่ากันนะครับถูกไหม800ของคุณตาคุณยายที่คุณตาติดเตียงมีหลานอีกสองคนกำลังอยู่ในวัยเรียนวันนี้คนหัวงอกไม่ใช่แค่เลี้ยงตัวเองมีคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายหลายคน ต้องทํางานเลี้ยงหลานผมถามถึงลูกครับผมไม่ได้คําตอบและผมก็ไม่คิดที่จะถามต่อเพราะเมื่อผมถามถึงลูกคําตอบที่คุณยายให้ผมคือการปาดคาบน้ําตาผมก็ตอบว่าไม่ต้องเล่าแล้วครับคุณยายก็อยู่กับหลานสองคนเนาะคำตอบต่อ ผมได้ยินผมเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับบางคนในสภาเขาบอกว่าบ้านจนทำไมจ่ายค่าไฟ800ถ้าบ้านจนจริงใช้ไฟไม่ถึง3 3 0 0หน่วยมันก็ต้องใช้ไฟฟรีผมตอบกลับทันทีคุณไม่เคยรู้จักความจน คุณไม่รู้จักคนที่เขาไม่มีทะเบียนบ้านแล้วเขาต้องใช้หม้อแปลงไฟร่วมกันบ้านจนจนที่มาใช้หม้อแปลงไฟร่วมกันไอการไฟฟ้าก็มองว่าหม้อแปลงไฟนี้เป็นบ้านของคนรวยแล้วก็คิดค่าไฟในอัตราก้าวหน้าแล้วชาวบ้านเขาก็มาหารกันจ่ายก็เลยเป็นที่มาที่ยายต้องจ่ายเดือนละ800ร้อยไงไอ้บ้า คุณไม่เข้าใจความยากจนผมถามเขาต่อมันไม่ตอบมันถามผมกลับว่าทำไมค่าไฟถึงแพงจังผมบอกว่าคุณตาติดเตียงแค่พัดลมตัวเดียวต้องเปิด24ชั่วโมงค่าไฟก็ปาไป120ถึง150แล้วขึ้นอยู่ว่าพัดลมตัวเล็กหรือตัวใหญ่ มันถามผมกลับมาว่าอะไรแล้วทำไมไม่ปิดพัดลมทำไมไม่เปิดเปิดปิดปิดคนเราติดเตียงเป็นแผลกดทับถ้าไม่เปิดพัดลมระบายอากาศมันก็เป็นแผลขอให้สักวันนึงมึงเจอกับตัวเองถามผมต่อมันถามผมต่อ มีกระติกน้ําร้อนไหมผมบอกว่าน่าจะมีแล้วมีทีวีไหมผมก็บอกว่าผมดูที่บ้านคุณยายก็เหมือนจะมีแม,แม้แม้ว่าจะเป็นบ้านไม้เล็กๆริมคลองเขาก็บอกผมว่าแล้วทำไมต้องมีทีวีแล้วทำไมต้องมีกระติกน้ําร้อนผมถามว่ามีกระติกน้ําร้อนมีทีวี เขาไปเอาเงินพ่อมึงมาซื้อเหรอ <Yeah. S 1> คำว่าคนจนที่บ้านมันไม่ต้องมีอะไรเลยหรือไง <Yeah. S 1> มึงเห็นคนจนมีทีวีสักเครื่องมึงคันหรือไง <Yeah. S 1> คุณดูที่บุรีรัมย์ดูที่บุรีรัมย์ ไปดูข่าวมีพ่อลูกสองคนต้องเสียชีวิตเพราะความยากจนบ้านไม่มีไฟใช้ต้องฆ่าตัวตายล่าสุดนโยบายรัฐบาลบอกว่าอะไรจะลดค่าไฟผมเห็นด้วยแต่ดูวิธีการมันนะมันบอกว่าอาจจะต้องเอาเงิน15,000ล้าน ที่เป็นเงินภาษีของเรามาอุดหนุนที่โถเอ้ยสุดท้ายก็เอาเงินพวกเราไปอุดปากในทุนพวกมันได้แต่ผลประโยชน์ส่วนประชาชนได้แค่ผลพลอยได้นายทุนได้เนื้อชิ้นดีส่วนประชาชนได้แค่เศษเหนื้อข้างเขียงไอ้ทุนเล่ถ้าจะลดค่าไฟ มึงไปแก้สัญญาที่ไม่เป็นธรรมนู่นมึงไปแก้สัญญาที่ให้ในายทุนเป็นเสือนอนกินเอาข้าวไฟไปฟรีๆแล้วมาลีดไถประชาชนทั่วประเทศนู่นนี่นอกระบบเจ๊บางคนยังใจดีนะเดือนหน้าค่อยจ่ายได้ไหมเจ๊อาจจะยอมเฮียอาจจะได้แต่การไฟฟ้าแค่15วัน มันก็ตัดไฟเราแล้วสมการใหม่นับจากนี้ไม่มีแล้วฝ่ายประชาธิปไตยไม่มีแล้วฝ่ายเผด็จการแบ่งใหม่เรียบร้อยมีแต่ฝ่ายนายทุนศักดินากับฝ่ายที่ยืนเคียงข้างประชาชนและต่อสู้กับความเหลื่อมลำ้ำเพื่อให้ประชาชนคนไทย รู้สึกว่าแผ่นดินนี้เป็นบ้านของพวกเราไม่ใช่บ้านของมึงคนเดียวและคนที่อาสาจะเข้าไปเป็นคู่แทนที่ภาคภูมิใจของชาวแกลงและชาวเขาชะเมานี่คุณไม่ใช่แค่เลือกคู่แทนของแกลงและเขาชะเมาแต่เขากำลังจะเป็นคู่แทน ที่เข้าไปตบหน้ารัฐบาลปบมือต้อนรับหงสะโดนสอนเพ็เริน